ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มทานกันแล้วใช่ไหมฮะสำหรับขาประจำเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าประโยชน์ของการทานเจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็มีไม่น้อยเลยครับที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกินเจแบบผิดเนี่ยทำให้เกิดผลเสียอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันครับว่าการกินเจแบบผิดเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียอะไรได้บ้างครับ ข้อเสียแรกนะครับของการทานเจนั่นคือการขาดหายไปของปริมาณโปรตีน ปริมาณวิตามิน และก็เกลือแร่ที่มีในเนื้อสัตว์ครับผม เพราะว่าการทานเจเนี่ยแน่นอนเราต้องเว้นเนื้อสัตว์ถูกไหมครับ ซึ่งในเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีครับ แล้วก็มีวิตามินและเกลือแร่บางอย่างที่หาได้เฉพาะในเนื้อสัตว์เท่านั้นด้วยนะครับ เช่น วิตามิน บี วิตามิน ดี ซิงค์ หรือว่าเหล็กนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าเกิดขาดสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดโรคหลายๆอย่างเลย เช่น โรคที่ชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ หรือว่าถ้าในผู้หญิงเนี่ยอาจจะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติได้ครับ ข้อเสียข้อที่สองเลยนะครับ นั่นก็คืออาหารเจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของทอดถูกไหมครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเอามาทานตอนแบบเป็นมื้อว่างนะ แล้วก็แบบโอ้โห ของทอดมันอร่อยอ่ะถูกไหมครับ แต่ว่าไม่ได้สังเกตกันเลยใช่ไหมครับว่าของทอดที่เขาทอดทุกวันเนี่ยนะครับ เขาใช้น้ำมันที่ใช้ซ้ำใช้ซ้ำใช้ซ้ำไปเรื่อยๆจนมันเริ่มดำครับผม ซึ่งน้ำมันดำเหล่านี้นะครับ จะเป็นสารก่อมะเร็งให้กับร่างกายเลยนะฮะ นอกจากของทอดเนี่ยที่จะมีน้ำมันเยอะแล้วนะครับ อาหารเจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาหารจำพวกผัดถูกไหมครับ ซึ่งเขาก็จะใส่ปริมาณน้ำมันที่เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งน้ำมันเหล่านี้เนี่ยกินเข้าไปจะไปอยู่ไหนครับ แน่นอนก็ต้องไปอยู่ตามเส้นเลือดถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองหรือเส้นเลือดหัวใจนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าหัวใจขาดเลือดตามมาได้ครับ สำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมมีทิปดีๆนะครับในการเลือกซื้อแล้วก็เลือกกินอาหารเจให้ดีต่อสุขภาพมาฝากกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมาใช้น้ำมันไม่อิ่มตัวในการปรุงอาหารกันครับ อย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ เพราะว่าการรับประทานน้ำมันมะกอกวันละหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยอาจจะช่วยลดปริมาณไขมันเลวในร่างกาย แล้วก็เพิ่มปริมาณไขมันดีด้วยนะครับ ซึ่งจะส่งผลดีต่อหัวใจและก็หลอดเลือดด้วย อย่างที่สองนะครับ เลือกกินถั่ว เช่น ถั่วลิสง ถั่วอัลมอนด์ ถั่วพิทาชิโอนะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยไขมันดีที่ส่งผลดีต่อหัวใจ นอกจากนี้เนี่ยยังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยป้องกันการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกาย อย่างที่สามนะครับ เลือกทานถั่วเหลืองหรือว่าเต้าหู้นะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณโปรตีนในร่างกายทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เลือกทานผักใบเขียวหรือว่าผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะทานสดหรือว่าการต้มนึ่งนะครับ แทนการผัดหรือการทอดครับ และถ้าใครนะครับที่ไม่มีเวลาที่จะทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ในแต่ละวันนะครับ ผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำครับผม กับนี่เลยครับ ยูนีฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผักผลไม้รวมรสผักใบเขียว สูตรผัก หก ชนิดและผลไม้ เจ็ด ชนิด คุณค่าจากบรอกโคลีและผักผลไม้สีเขียว อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์และแมกนีเซียม ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทและสมอง ยูนิฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวช่วยเติมผักผลไม้ต่อวันง่ายๆ เพราะองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแนะนำให้ทุกคนทานผักผลไม้ สี่ร้อย กรัมต่อวัน และยูนิฟเนี่ยเขาคัดสรรผักผลไม้คุณภาพ เป็นผักผลไม้ในกลุ่ม superfood ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก และเขาเนี่ยยังมีอีก สาม รสชาติให้เลือกตามความชอบอีกนะครับ วันนี้เนี่ยก็คงได้ข้อมูลกันเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมครับ ในเทศกาลกินเจแบบนี้นะครับ อย่าลืมเอาทิปดีๆจากผมในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กันนะครับ จะได้สุขภาพดีกันทั่วหน้าครับ เลือกกินทั้งทีเลือกกินให้ดีนะครับ หมอเป็นห่วงอยู่นะครับ